สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็จะมีเครื่องขยายไมค์ครับนี่แอมป์ขยายนะ พี ดี เอส นี่ครับยี่ห้อนี้ พี ดี เอส นี่ นี่นะ นี่จะเป็นรุ่น พี อาร์ ดี สองพัน ครับนี่ อาการเสียของมันคือ ตัวนี้เร่งเสียงไม่ขึ้นนะ เร่งเสียงไม่ขึ้นตัวสวิตช์ตัวนี้สกปรกเนี่ยสามตัวนี้คงจะสกปรกหมดแล้วครับเนี่ยแล้วก็ไอ้ตัวนี้ ปรับไม่ได้เลยครับ ทุ่มแหลมนี่ปรับไม่ได้เลยนะ balance นี่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ balance ปรับได้อยู่นะนี่ครับ ต้องมาถอดแล้วก็เปลี่ยน volume สามตัวนี้แล้วก็ถอดสวิตช์ตัวนี้มาทำความสะอาดครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้งานแต่เครื่องไม่ได้เสียครับใช้ได้นะ ผมถอดแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดดูครับว่ามันเป็นยังไงนะ เปิดดูก่อน โอ้โห นี่ นี่ครับนี่ นี่ มีอยู่แค่นี้แหละครับนี่เนี่ยต้องถอดชุดนี้ออกมาครับนี่ถอดชุดนี้ออกมานะถอดชุดนี้ออกมาครับนี่ แล้วก็มาทำความสะอาดมานั่นกันครับ แล้วขอถอดถอดออกมาก่อนครับแล้วก็มาดูอีกทีตอนที่ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆได้ถอดออกมาแล้วนะ อันนี้ก็ต้องมาพลิก ด้านนี้แหละครับนี่พลิกอันนี้เพื่อที่จะดูดตะกั่วออกแล้วก็เอา volume ออกครับ volume สองตัวนี้นะ volume สองตัวนี้นี่ อันนี้เบสนี่แหลม นี่ volume ครับแล้วก็สวิตช์สามตัวนี้นะต้องออกมาล้างนะครับเนี่ย ไปถอดก่อนครับ ถอดสามตัวนี้ออกมาล้างก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆผมได้ถอดออกมาแล้วนะ คราวนี้เราจะมาถอดนี่ครับถอด สวิตช์ล้างครับนี่นะ ถอดสวิตช์ล้างกันครับ วิธีการถอดสวิตช์ก็ไม่ยากหรอกครับนี่นี่ดึง นี่ครับนี่นี่นะ ดึงสปริงมาอย่างนี้แล้วก็ดึงตัวนี้ออกครับนี่ อันนี้ครับแล้วก็ดึงออกมานี่ นี่ แค่นี้แหละ มันก็ไม่ได้สกปรกแล้วเนี่ย อ๋อไม่คราบสกปรกสกิปฝุ่นเกาะอยู่ข้างๆนะดูดีๆแล้วแล้ว แล้วข้างในนี่อ้าว ข้างในนี่เดี๋ยวเอาไอ้ โซนิกฉีดครับ ฉีดล้างความสกปรกหน่อยนะ จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ไอ้ตัวนี้เราก็เอากระดาษทรายถูๆหน่อยเนี่ยตัวนี้นะกระดาษทรายถูหน่อยทำให้เหมือนกันทั้งสามตัวแล้วครับนี่นะ ทั้งสามตัวทำเหมือนกันหมดเลย นี่ กระดาษทรายครับใช้ที่ผมกระดาษทรายเบอร์พันครับนี่ ขัดเลย อ้าวอ้าวอ้าวนี่วะ นี่ นี่ครับกระดาษทรายเบอร์พันขัดเข้าไป นี่ อืมเรียบร้อย หนึ่งอันแล้วครับ นี่แบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวก่อน อ่าเดี๋ยวอะไรมันจะหายครับนี่สปริงตัวเล็กๆนี่ระวังจะหาย นี่ครับดึงออกมาอย่างนี้นี่ ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็นี่ ดึงออกไป แล้วก็ลูดออกมานี่ แค่นี้แหละครับนี่แค่นี้แหละ ถ้าเราจะไม่เอาออกมาก็ต้องอย่างนี้นะครับนี่ นี่ถูมือกดตรงนี้ไว้ครับกันสปริงกันอันนี้มันหลุดนะเด้งออกมา ขัดอย่างนี้ก็ได้ ถ้าไม่ออกมาขัดนอกขัดได้ครับอย่างนี้ก็ขัดได้นี่ นี่นะ อันนี้ก็เหมือนกันคราวนี้ก็มือจับไว้กันไว้ กันสปริงมันเด้งออกมาครับสปริงน้อยๆมันเด้งออกมาอยู่ จะมีสปริงเล็กๆอยู่ครับดูด้านในนะครับนี่สปริงอยู่ตรงนี้ นี่ แค่นี้แหละครับนี่ ทำเหมือนกันทั้งสามตัวเลยนะ นี่ทำได้สองตัวแล้ว ก็นี่ครับโซนิกฉีดเข้าไปเลย นี่ ทำความสะอาดครับนี่ นี่ สองตัวกรอบอันนี้ดูก่อน อันนี้สปริงหลุดจะค่อยใส่ครับมันใส่ยากนะมันเล็ก มันเล็กครับมันใส่ยากมันลำ แล้วก็ใส่ครับถ่าย เดี๋ยวต้องไปหาครีมมาใส่ครับครีมมาจับนะอ่านี่ใส่แบบนี้ให้ดูก่อนครับนี่ แล้วก็ดันเข้าไปครับตัวไหนก็ได้มันเหมือนกันครับสามขาเหมือนกันนะใส่แทงกันได้แล้วนี่ดันเข้าไปครับนี่ ดันเข้าไปแล้วก็มันจะมีร่องล็อกตัวนี้อยู่นะนี่ แล้วก็ ดึงสปริงขึ้นมานี่ มาให้สุดนะดึงสปริงขึ้นมาให้สุดเลยนี่ นี่แล้วก็เอาตัวนี้มา ผมไม่ได้เอาครีมมาครับครีมจับมา มือมันใหญ่อะ อ่านี่ครับใส่เข้าไป นี่ได้แล้วครับนี่ มันจะมีตัวล็อกมันจะมีร่องล็อกอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ย นี่ อ้าวไม่เข้าล็อกอีกหลุด เดี๋ยวใครๆมีครีมอะไรอยู่นี่นะ อ๋อนี่ มันต้องใช้ครีม จับแหย่ครับ ครีมอะไรก็ได้ครับที่มันจับได้พอจับได้นะ โดนไอ้สเน็กเข้าไปลื่นเลยครับนี่ ลื่นเลย โดนสเน็กเข้าไปลื่นเลย กดสปริงเข้าไปแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ ดูแล้วครับดูระดับไอ้นั่นน่ะ ร่องไอ้ตัวล็อกของมันนะครับมันจะมีร่องตัวล็อกอยู่ ร่องล็อกอยู่นะ อ่านี่นี่ครับนั่นแหละ คีไม่ต้องคีปลายแหลมปากแหลมปากจิ้งจกนะ มันถึงจะได้อะ คีอย่างนี้มันก็พอได้แต่มันก็อย่างว่าแหละก็ยากหน่อย ใส่เข้าไปนี่ นี่ เข้าแล้วครับลงล็อกละนี่ นี่ครับลงล็อกละใช้ได้แล้วนี่นี่ล็อกอยู่แล้วครับนี่ ทำแบบนี้ทั้งสามตัวแล้วครับเดี๋ยว ทำเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วก็จะไปประกอบเข้าเครื่องกันครับนะ เมื่อเราบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบดูความเรียบร้อยว่าขามันมีตะกั่วชนกันหรือยังไงครับนะ มันจะมีตะกั่วชนกันหรือเปล่า เมื่อบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เรามาล้างครับ ใช้ทินเนอร์ล้างครับเพื่อนนะอ่าล้างเลย เมื่อเราล้าง แผ่นวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาเริ่มประกอบกันนะครับประกอบก่อนประกอบเราจะมาดูทีตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะลองกับเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ เมื่อเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาทดสอบครับว่ามันจะดังหรือเปล่ายังไงนะเอาเปิดสวิตช์ก่อนครับนี่ เปิดสวิตช์ก่อน อ่าเรามาเร่งเสียง นี่ อืมดังแล้วครับดังแล้วนะ ซ้าย ขวาอ่าดังแล้วครับนี่ ใช้ได้แล้วครับ อืม เครื่องขยาย เร่งไม่ขึ้น ปรับทุ้มแหลมไม่ได้ของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับ ก็ทำการเปลี่ยนวอลลุ่มแล้วก็ถอดสวิตช์มาซ่อมก็พร้อมใช้งานได้ตามปกติแล้วนะ ก็สำเร็จแล้วครับ ก็จะเล่นปีใหม่ครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดพอดีครับสามสิบเอ็ด ธันวานะวันวันสุดท้ายครับ เขาจะใช้วันนี้นะ ก็ได้ทำสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เขาจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ